Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ว่าเอาไหนเอาสามชิ้นหรือว่าเอาถุงใหญ่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะวันนี้พ่อเอ็มนะคะจะมาซื้อขนมให้
ครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ออมเล็ตนะคะ เพราะว่าออมเล็ตชอบกิน
คิทแคท
คิทแคทมากเลยนะคะเพื่อนๆ
แต่ปัญหาของคิทแคทอันนี้คือเขามีถั่วนะครับ
ใช่
เขามีถั่ว
ทำไงดี อันนี้ก็ถั่วเหรอพ่อเอ็ม
เนี่ยใช่ มันจะมีพวกท็อปปิ้งที่เป็น crumble เนี่ยมันจะเป็นถั่วมีถั่วผสม
เอาไงอ่ะ
ต่างๆอาจจะมีนะเพิ่มก็เราเดานะ แต่มีคิทแคทแบบแจ่มๆเลย
ต้อง ไม่แต่เขาบอกว่าเป็น choco
เอาเอาเนี่ยครับเขากล่องหนึ่งเลือกเลือกเลือกอันไหนได้บ้างครับ โอเคครับงั้นเอาเป็นอันนี้สองครับ
ให้พ่อเอ็ม
สแกนจ่าย
อันมันมีถั่วหรือเปล่าคะหรือว่ามันเป็น crumble
ไม่น่าจะมีนะไม่
ไม่ไม่ อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นถั่วไหมตัวเอง
มีถั่วเออเนี่ยมี nut เนี่ยถั่ว
อ๋อ
อ๋อเป็นเกล็ดช็อกโกแลตครับ
โอเคเกล็ดช็อกโกแลตนะโอเคอุ้ยน่ากินนะพ่อเอ็มดูดีด
ออกมาออกมาดูมันเลย
ี อุ้ยน่ากินนะทุกคนอันนี้น้องเฌอเบ็ทก็จะกินอันนี้
เดี๋ยวเขาเห็นอันนี้เดี๋ยวเขาเห็นอันนี้
แต่เขาเห็นอันนี้นึกว่าถั่วเขาไม่กินอีกนะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะแม่อูจะเปิดให้เขาดูนะ
เดี๋ยวต้องแกล้งเขาว่ามีถั่ว
แล้วเขาก็ไม่กิน
แล้วเดี๋ยวเปิดในคลิปให้ดูพี่เขาบอกว่าไม่มีถั่ว
เออให้พ่อเอ็มจ่ายให้นะคะ วันนี้นะพ่อเอ็มเลี้ยงใช่ไหมขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงบัญชีไว้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะพ่อเอ็มว่าเขาจะกินหรือเปล่า
ได้ เออเดี๋ยวจะแกล้งเขาเราจะแกล้งเขา
ไม่กินแน่นอน อืม
ระหว่างคิทแคทกับถั่วก็จะเลือกหรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ใช่ ค่ะ นี่พ่อเอ็มก็ถือไปแล้วนะแม่อูให้ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทนะคะ กินบะหมี่นะคะสามสิบเก้าบาท
เราทิ้งเขาให้เขาดูแลกันเองดูว่าเขาจะกินดูแลกันได้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราเอานี่ไปเซอร์ไพรส์เขา
ใช่
เขาอยู่ตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้พ่อเอ็มนี่ไงสามสิบเก้าบาท
นี่
เมื่อกี้น้องเฌอเบ็ทตอนแม่อูไปอ่ะเขาจะร้องไห้อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่แต่อันนี้เราเอาชามใหญ่ให้เขานะไปดูแอบไม่ว่าไปแอบถ่ายเฮ้ยมาแล้วมีคนแอบเห็นเรา
เอ้ยมีคนแอบเห็นได้กินยังลูก
โอ้ดูดิเต็มเสื้อเลยเนี่ย
ได้กินแล้ว ได้กินยังคะ ได้กินแล้ว
ยืนกินเลยอ่ะ
ยืนกินเลยเหรอลูก ออมเล็ตเป็นไงอร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ
กลายเป็นบะหมี่ร้านโปรดไปแล้ว
เอาอีกชามไหมไม่เอานะข้าวทรงข้าวเช้าไม่กินนะทุกคน
ออมเล็ตเดี๋ยวมีอันนี้ให้กินนะ กินข้าวเสร็จนะ
มีโดนัทด้วยเอาปะ
เดี๋ยวมีอะไรให้กินนะ กินข้าวให้เสร็จก่อน เขายังไม่ตื่นเต้นเพราะเขายังไม่รู้ว่ามีคิทแคทอยู่ข้างในนะครับผมเดี๋ยวรอให้เขากินเสร็จก่อนไปกินตั้งใจกิน
โอเค ไปตั้งใจกินเร็ว กินหมดแล้วมาหาแม่อุนะลูก
แม่อุ้มอยู่ไหน
แม่อุก็อยู่แถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวแม่จะไปซื้อน้ำให้ รออยู่นี่นะ
มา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 กิน
เออกินเลยลูกกินเลยอร่อยลูกต้องกิน
กินเลยลูกกินเลย อ๋อ กินหน่อไม้หน่อไม้
ปกติเขาจะให้แม่อูกินไง
โอเค เราไปซื้อน้ำดีกว่าพ่อเอ็ม
เดี๋ยวซื้อน้ำให้เขากินเดี๋ยวเรามาอีกรอบ
นี่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็กิน
กินข้าวมาละกินข้าวมาละ
บะหมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กินหมดไหมเฌอเบ็ท
ถ้าเป็นเหลือนี่คือ
นะเดี๋ยวพ่อเอ็มจะเปิดแล้วนะเฌอเบ็ทพร้อมยัง
พร้อมยังคะ
เรากินข้าวเสร็จแล้วเราต้องกินงูของหวานกันต่อนะครับ
ของหวานกันต่อเลย
แล้วก็มาดูนะครับว่าคืออะไร
three two one โอ้ว้า
หยุดหยุดใจเย็นใจเย็น
วดูหน้าออมเล็ตดิ
อันนี้คืออะไรคะของโปรดใครคะ
เจ๊เจ๊เห็นหนู
อันนี้เป็นคิทแคทแต่มันมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ไหมมันมีถั่วด้วย
มีถั่วด้วยเห็นปะ
จะยอมกินไหม
กินไหม
หยุดยอมใจเย็น อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีถั่วหมดเลยเนี่ยถั่วหมดเลยไอ้ข้างในเนี่ยเป็นถั่วเขาบอกเป็นถั่วเป็นฮัตเตอร์นัทหมดเลย
อะเปลี่ยนเปลี่ยน ถั่วหมาเลยอะ
เอาไงดีอะ
ทำไงดีอะ กินไหม ยอมกินไหม
เอาไงดีอะฮะกินไหมหรือว่ากินแบบนี้ธรรมดาพอ
กินไหม
ขอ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 กินอันนี้อันหนึ่ง
หยุดก่อน เดี๋ยวเพิ่งรอหมดตัดสินใจก่อน
อันไหนไหนเอา original ไปแล้วนะพ่อเอ็ม
ฮะ
กินอันนี้แป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งหยุดก่อนเคลียร์คิทแคทก่อนคิทแคทของโปรดเราเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
ไม่ได้ แต่แม่อูซื้อมาให้ออมเล็ตเพราะว่าออมเล็ตชอบกินแคทคิทแคทเลยนะ
แม่แม่อุ้ยไม่เห็นถั่ว
ไม่เห็นถั่วเหรอ เห็นสินี่ไงถั่วเต็มไปหมดเลย ทุกคนดู เซ็งแล้วเกิดอาการเซ็ง
เอาไงดีอะ
กินอัน
ลอง
หยุด
นี้
กินก่อนไหม
ก่อนหยุดก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ใจเย็นออมเล็ต
เชเบตหนูเอานี้ใช่ไหมอะเชเบตเอาไปก่อนเลยเคลียร์เชเบตไปก่อน
อ่าจะจะกิน original
หยุดก่อน
นี
นะ
หยุดก่อน
่
อันนี้ก็มีถั่วนะห้ามเอาออกนะ
ไม่ไม่กิน
อันนี้แบบอันนี้ของพ่อเอ็มจองมา
เอาอะไรเนี่ย
เอ้ย
เอาแม่จ้องแต่แรกแล้ว
ทำหน้าแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะออมเล็ตนะเดี๋ยว FC เห็นเขาก็จะไม่ชอบนะที่ออมเล็ตเป็นแบบเนี้ย
แล้วเริ่ม เริ่ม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 ไม่น่ารักละเริ่มไม่น่ารักละคือออมเล็ตจะไม่ยอมกินถั่วทั้งชีวิตไม่ได้นะเพราะบางทีออมเล็ตก็เผลอกินแล้วอร่อยด้วย
ใช่
น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มอะไรก็กินหมด
ไม่จะกินอันนี้
เอาลองกินอันนี้ก่อน ลองกินอันนี้ก่อน
อันนี้ของพ่อเอ็มเอง
อ่าลองกินก่อน
จะกินไหมอันเนี้ยตกลงอะ
ถาม
เอาไปจะกินอันนี้
อันนี้ไม่ อันนี้ของพ่อเอ็มจองต้องกินก่อนแล้วอันเนี้ยอันนี้ของพ่อเอ็มจองมา
ขอลองชิมได้ไหมป๊าหนูขอลอง มันไม่มี
อันนี้มีถั่วไหม
ป๊าหนูป๊าหนูขอลองชิมได้ไหม
เอาเลยว่าอันนี้มีถั่วไหมเอาไปดูดีๆ
ป๊าหนูขอลองชิมหน่อย
ดูดีๆดิ มีไหม มีไหมลูก มีไหม
มีไหมมีถั่วไหม
ตอบแม่อุ ไม่มี
ถามพี่เขาดิลองลองให้ลองให้เลยไปถามพี่คะอันนี้มีถั่วไหมคะลอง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 ถือไปลองพี่คะให้เลยลองถามพี่คะ
เอาลองถามพี่เอาดิ
นี่ค่ะไม่มีถั่ว
มีถั่วมีถั่วไหมมีถั่วไหมถามพี่ตกลงมีถั่วหรือไม่มีถั่ว มีไหมไม่มี
<laughs> ขอบคุณค่ะโดนแกล้งนะ
โดนแกล้งนะครับ
มันหวานถั่ว
จริงๆครับ
อันนี้ขนหมู
เขาเป็นคนที่เลือกกินมาก แต่น้องเชเบตเนี่ยกินไม่เลือกครับกินได้ทุกอย่าง
กินไม่เลือก กินได้ทุกอย่าง
อะไหนๆก็ชอบกินแคทแล้วเพิ่มขอกินแคทนะอ่าของน้องเชเบตอันนี้นะก็แบ่งให้เขา
เออ ให้พี่ออมเขาไม่กินหรอก
เอาแม่ขออันนี้เอา
เชเบตเขากินเหรอ
เอาเลยเอาไหน อันนี้ก็อร่อย อันนี้ไหมเพิ่มกัดไปคำเดียวเอง
อันนี้ของแม่อุอันนี้ให้แม่อุหน่อยแม่อุจะกินฝอยทอง
อะ อะ ไม่เป็นสายหวานนะครับ
กินอันนี้อะ
ใส่หวานสำหรับแม่อุ
อันนี้
เอาแม่กินอันนี้
ได้ได้ได้ไม่ใช่ถั่วอร่อยไหมลูกลองกินกับคิทแคทดิ
วางไว้ก่อนเอากินมันนี้ก่อนวางไว้ก่อน
เอา เดี๋ยวเฌอเบ็ทจะทำทิ้งทิ้งกว้างๆเลยลูกโอ้โหกินกันทีหลายอันเลยนะ
กินไม่หมดอ่ะเห็นไหม
แล้วเพื่อนๆทำไมออมเล็ตถึงไม่กินถั่วออมเล็ตลองขอเหตุผลดิ
ทำไมออมเล็ตไม่กินอ่ะ
มันไม่ชอบค่ะ
มันไม่มีเหตุผลดิคำว่าไม่ชอบมันต้องมีเหตุผลนะคนเราไม่ชอบอะไรต้องมีเหตุผลนะถ้าป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าไม่ชอบออมเล็ตแล้วป๊าป๊าไม่พูดด้วยเลยออมเล็ตจะงงไหมออมเล็ตจะสับสนไหมว่าทำไมถึงไม่ชอบออมเล็ตออมเล็ตไม่ดีตรงไหนออมเล็ตทำอะไรผิดออมเล็ตก็ต้องอยากรู้เหตุผลเพื่อนก็อยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ชอบถั่วคนเราไม่ชอบมันต้องมีเหตุผลเข้าใจไหมเพราะบางทีออมเล็ตก็กินถั่ว
ใช่ อืม
ใช่ไหมรู้จักสแน็คแจ็คไหมที่อูจุนอะออมเล็ตกินไปทำไมนั่นก็ถั่ว
เออ
น้ำถั่วเขียว
งั้นอันนี้ขอแล้วกัน
ได้ไหม
เอาตอนแรกหนูหนูว่า
ไม่รู้มันมีครีมข้างในด้วยอร่อยมากเลยอ่ะ
เอาเหรอ
พ่อเอ็มตอนแรกหนูก็นึกว่า
อืม
อืม
ครีมเหมือนอันนี้เลยไหมคะพ่อเอ็ม
ใช่ไม่หรอ
ขอชิมหน่อยได้ไหมมากินช็อกโกแลตฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงกลางเลย
อ้าวพ่อเอ็ม
กินเลยลูก
มันกลมกลม
อันนี้ก็ไม่ใช่ถั่ว
อืมพ่อเอ็มยังปากให้หน่อยเมื่อกี้โดน
พ่อเอ็ม
อืมอร่อยไหมทุกคน
อร่อยไหมทุกคน
โอเค
ขอบคุณขอบคุณ FC นะที่เราได้กินเนี่ยเพราะว่า FC ทุกคนนะคอยดูช่องเรามาตลอดฝากกดไลค์ให้ด้วยนะเอามีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมลูกจะเปิดเทอมแล้ว ขึ้นปออะไรบอกเพื่อนๆดิ
ปสี่ค่ะห้องสิบเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเรียนออมเล็ตก่อนเปิดเทอมนะครับ ว่าเจอคุณครูคนใหม่เป็นยังไงบ้างนะ ใครอยากดูก็กดอะไรดี
กด subscribe แล้วก็
กดเลขอะไรขึ้นปออะไร
ตอนติดกดเลขสี่แล้วก็กดใจให้ด้วยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เพื่อนก็ขอตัวไปกินกันต่อนะครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
หวานเจี๊ยบ
ไปดูช่องน้องเชเบตกันต่อด้วยนะครับ